โอ้โห สี่ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ โอ้ไปไวมากครับ รถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ โอ้พ่วงยาวมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้ลากวีดแบบโหสะใจเลยนะครับ บนหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ ผ่านตรงนี้ สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ ก็ถือว่า ทำเวลาดีนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ